สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
รายการสารแหน่เราจะมาแกล้งคนด้วยการทำให้ตกใจเลยนะครับ
จะมาดูความเฟลของรายการนี้
ครับเชิญเลยครับ
เกียร์กำลังเดินมา
ไปเราเดี๋ยวไป
เขากำลังเดินแบบ moonwalk
ผมก็เตรียมตัวอยู่
ทำเดินไปขาด
บอลนั่งไหนบอลนั่งหลังกู
แต่มันใกล้
บอลนั่งหลังนู้น
เสียงมาแต่ไกลพี่ผิดนาน
เย่
<laughs>
ใจใจ
ว่าไง
เร็วกลางอ่ะดันดันเบียร์ด้วยครับเบียร์มาเยอะแค่เบียร์
เฮ้ยเปิดสมุดเฮ้ย
เคนกูนั่งหลังมึงไง
กี้ใครกี้กี้ใครกี้
เบล
รายการนี้จบลงแล้วสวัสดีครับ